สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาชะเมาของจังหวัดระยองครับ นี่ครับวันนี้เราเข้าอุทยานมาได้ นี่ครับต้องขอบคุณคนรักครับทำให้เราแบบเสียค่าใช้จ่าย ไม่เสียค่าค่าผ่านประตูครับ เป็น save เงินได้ถึง สี่ร้อย บาททีเดียวครับ
สี่ร้อยบาทเลยครับ
ครับผมนี่ครับน้ำลึกมากครับ
โอ้
ตอนนี้รักเขาจะลงไปพิสูจน์ว่ามันจะลึกแค่ไหนครับ
ขออนุญาตถ่ายน้ำครับ
ลึกมากอะ
ไม่ลงพี่
ล้างตีนก่อน คนลึกอะ จับตีนจับตีนกู
เก่งกูอ่ะ
ยืนยืนถึงปะไม่ถึงแล้ว
ตอนเนี้ยเหรอ
มีทางขึ้นป่ะ เฮ้ยเฮ้ยไหวป่ะ
โอ้โหลึกเลยอะ
โอ้ย
ไม่เท่าไหร่หรอ
กูดิ่ง แล้วจับตีน
โอ้ยสุดยอด
ขึ้นได้ป่ะ
เหยียบมีหินเนาะ
กลางขา
เนี่ยมึงเหยียบมึงเหยียบตรงเนี้ยมึงขึ้นมาเนี่ยเออ
กูลงบ้างนะ
ลงลงไหม
การไหนลองดูนี่
เออถ่ายอยู่
อ๋ออ๋อ
เลยป่ะ
ดู
ยืนนี่ยืนนี่
เฮ้ยแต่หนุกด้วยกระโดดหนุกไง ลองลง
ทางขึ้นไหมเนี่ย
ตัวหัวมึงอ่ะกระโดดแน่นๆเลยเว้ยเนี่ยเดี๋ยวโดนหินข้าง
ถ่ายถ่ายวิดีโออยู่ เอาเลย
เสียบตา
มาเทียบตูดกูสัตว์